สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ใกล้เที่ยงแบบนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับ Mazda สาม Skyactiv หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ วันนี้ลูกค้ามาล้างระบบท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ครบชุดเลยนะฮะ ก็คือถอดท่อร่วม ลิ้นปีกผีเสื้อ เซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ถอดชุดหัวฉีดมาทำความสะอาดภายนอกนะครับ ตรงปลายหัวฉีดนะครับ แล้วก็ล้างช่องพอร์ตของเครื่องยนต์ ตรงนี้ก็เป็นงานที่ V9 Race Shop เราให้บริการมาตอนนี้ก็ครบ สาม ปีละนะครับ ก็บอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับคุณเข่งครับ สวัสดีครับนะฮะ คุณเข่งเข้ามาชมเลยนะ ก็เบื้องต้นคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ตอนนี้เจอโค้ดอะไรไหม ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เอ บี เอส ก็ทั่วไปครับ อาจจะมีการหมุนล้อหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวตรงนี้ผมเคลียร์ให้นะฮะ แล้วก็มี ซี เอ็ม ยู ด้วยครับ ขึ้นก็คืออาจจะเกี่ยวกับตัว display หน้าจอตรงกลางอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันอาจจะมีปัญหาเนอะ ก็เดี๋ยวเคลียร์ไปไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงอืม เสียงเครื่องก็จะหึ่งหึ่งนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ผิดปกติอะไร อ๋อ มีรอบตก นี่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 พอปล่อยลงไปแล้วมันวืบโอเค ไม่เป็นละ เมื่อกี้เป็นนะฮะ ก็เดี๋ยวตรวจเช็คหัวฉีด อ่า ขอโทษทีครับ ขอตรวจเช็คหัวเทียนไปด้วยในตัวนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานจัดการให้ เดี๋ยวเรามาดู Data Stream กันดีกว่า ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าจะผิดปกติหรือว่าน่าสนใจเนอะ เบื้องต้น เบื้องต้นตัวเบนซินแน่นอนดูจุดระเบิดครับ นะฮะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่า Mazda สาม ตัวปัจจุบันแล้วกันเนอะ เท่าที่ผมมีข้อมูลมาก็ตัวเครื่องยนต์ก็ถูกพัฒนาในส่วนของระบบนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้พื้นฐานเดิม ระบบในที่นี้ก็คือจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้ามากขึ้น วาล์วน้ำเป็นไฟฟ้านะครับ มีการวัดระดับน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะฮะ ในตัวรถเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ตรวจตรวจจับนะครับ เขาจะรู้ว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยต่ำผิดปกติหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความซับซ้อนในการ <coughs> service ดูแลในอนาคตนะครับ ก็ลองดูครับเป็นข้อมูลเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะ แล้วก็มีในเรื่องของอย่างตัวเนี้ย <coughs> เราจะเห็นว่ามีวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะมีในเรื่องของวัดอุณหภูมิด้วยนะ อ่า ที่ผมไปมีข้อมูลมานะ วัดอุณหภูมิของเชื้อเพลิงด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าทำงานค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าเดิม พอสมควรนะครับ ตัวนี้มีแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพารามิเตอร์เนอะ ตัวใหม่ปาเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร อ่ะตอนนี้มิดไฟนะครับเป็นศูนย์ อ่ามีสูบสี่เมื่อกี้นี่ขึ้นมาเลขหก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอยกลับไปหน่อยถอยกลับไปหน่อยนี่เห็นไหม นี่สูบสี่มีหกนะครับไหนลองเร่งเครื่องสิ มีจุดระเบิดไม่ค่อยดีอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะครับไม่น่าเกลียดนะครับเลขหลักเดียว นะอุณหภูมิ coolant เป็นยังไงเอาไปดูกัน แปดสิบแปดองศานะครับปกตินะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ก็แจ้งไว้เป็นข้อมูลนิดนึงเรื่องอุณหภูมิเดี๋ยวหลายๆท่านจะสับสนหรือว่าตกใจถ้าเกิดว่าเราทำการปิด เอ ซี ปุ่มนี้ ออฟเมื่อไหร่พัดลมที่หม้อน้ำจะหมุนที่หนึ่งร้อยองศาเท่านั้น หรือใกล้ๆหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออย่าตกใจถ้าเกิดคุณติดตั้ง โอ บี ดี ทู แล้วคุณเห็นอุณหภูมิของคุณ มันขึ้นสูงหรือในวันที่เรา ไปเที่ยวต่างจังหวัดชิลๆขับไม่ได้เร็วมาก แล้วก็ รถติดๆหรืออย่าเรียกว่ารถติดขับชะลอชะลอแล้วรู้สึกเอ๊ะ ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยแต่ทำไมความร้อนมันขึ้นสูงไม่ต้องไปตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ อ่ะลูกค้าผมเหมือนมันจะดูอยู่เนอะ ก็ มีลูกค้าติดตั้ง โอ บี ดี ทู ไปนะฮะก็มีโทรมาถามแอดมินนะครับก็อธิบายตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่ไม่ตกใจ อุณหภูมิทำงานของเขาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เวลาเราเปิดแอร์ครับใช้งานปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปิด เอ ซี off เข้าไป แต่คุณยังเปิดพัดลมอย่างเงี้ยคอมแอร์ไม่ทำงานแล้วนะคอมแอร์ไม่ทำงานเนี่ยพัดลมจะถูกสั่งให้หมุนที่หนึ่งร้อยนะครับพอหมุนที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากที่อุณหภูมิคุณจะป้วนเปี้ยนอยู่แถว เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด จนถึงหนึ่งร้อยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ย บางท่านไล่ความชื้นแบบนี้ก่อนเข้าบ้าน นะครับแล้วอุณหภูมิมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนี่ผมปิดมาสักระยะนะยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าไปถึงตรงนู้นมันจะขึ้นมาสักเท่าไหร่ นะครับบางทีเนี่ยความร้อนมันสูง เดี๋ยวจะตกใจกันว่าเอ๊ะรถเราเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้เป็นนะครับเป็นระบบการทำงานของเขาโดยธรรมชาติอันนี้ก็แจ้งไว้เป็นข้อมูล นะครับเดี๋ยวจะเกิดตกตกใจกันแม้แต่วันนี้ วันเสาร์ด้วยแล้วตรงนี้ดินมันเยอะจังเลย ผมละกลัวกลัวรถมากันเยอะๆเนี่ยต้องระวังนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะดินมันลื่นนะฮะ เดี๋ยวต้องบอกทีมงานผมด้วยบางทีน้องๆก็ต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะตอนนี้ผมปิด เอ ซี มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่ารถไม่ได้จอดนะดูนะแปดสิบแปดเพิ่งจะเริ่มจอดเดี๋ยวเราจอดรอแป๊บนึงก็ได้ อ่า จอดรอตรงนี้จอดรอตรงนี้ก่อน เนี่ยครับอ่ะเข้าเกียร์ว่างรอกันแป๊บหนึ่งก็ได้ผมลองให้ชมเลย ตอนนี้แปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วขออนุญาตเร่งเครื่องแล้วกันเนอะจะได้ไวขึ้น นะครับเครื่องยนต์เร่งรอบไว้อยู่นะฮะ ยังคงปิดแอร์ปิด เอ ซี ไว้นะครับ ในจังหวะแรกเนี่ยที่เขากว่าจะร้อนเนี่ยจะช้านิดนึงแต่พอเขาร้อนแล้วเนี่ยมันจะร้อนไวตลอดนะฮะ นี่ครับเก้าสิบละเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ นะฮะนี่ผมขออนุญาตเร่งเครื่องเพราะว่า จะกระชับเวลาให้มันสั้นลงนะครับ นี่ครับเก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสี่เห็นไหมครับขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เก้าสิบห้าครับ เก้าสิบหกแล้ว เก้าสิบเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าแล้วไหม ดูนะจะขึ้นไปถึงไหน เก้าเก้าแล้ว ชมกันไปเลยฮะจะได้ชัวร์ๆครับ อย่างมากก็หนึ่งร้อยหนึ่งไม่เกินนี้นะ ที่ผมเจอนะเผื่อค่า error ของตัวอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของค่าทางไฟฟ้า ตอนนี้หนึ่งร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับลงแล้วไหมครับไม่เกินนี้ครับ พัดลมสั่งแล้วครับพัดลมจะสั่งลงมาเหลือประมาณเก้าสิบเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด มันจะลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เก้าแปดเห็นไหมลงละ จริงๆพัดลมจะหยุดทำงานก่อน ที่อุณหภูมิที่เราจะเห็นลง นะครับ เขาหยุดรอไว้แล้วอ่ะสมมุติว่าโอเคจบเทสตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิด เอ ซี นะนี่เก้าสิบเจ็ดนะยังไม่ได้เปิดนะครับ นะครับทันทีที่เราเปิด เอ ซี ครับ ปั้งผมร้อนแล้วด้วยเปิดแล้ว ปั๊บเก้าสิบเจ็ดลงไหม อ่าพัดลมทำงานนะครับ รอชมเลยฮะ ให้เวลานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องถ่ายเทความร้อนในห้องโดยสารด้วย ความร้อนก็จะไปสะสมกัน เยอะบริเวณหม้อน้ำและแผงระบายความร้อนของแอร์หรือว่าเขาเรียกคอนเดนเซอร์เนอะ เนี่ยลงแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้เป็นอาการปกตินะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้เบนซิน Skyactiv ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยองศาไม่ต้องไปตกใจครับ ถ้าเกิดว่า เกินกว่าอุณหภูมิปกติในตอนที่เราเปิดแอร์ เช่นคุณเปิดแอร์แล้วมันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม บ่อยๆ อันนี้อาจจะต้องเช็คพัดลมหม้อน้ำนิดนึง แค่นั้นอันนี้ผมให้เป็นข้อสังเกต แต่ถ้าคุณปิดแอร์แล้วมันขึ้นถึงร้อยมันไม่เกินร้อยมันก็ปกติครับ ในวันที่คุณขับขึ้นเขาไปเที่ยวต่างจังหวัด ขึ้นภูทับเบิก ขึ้นเชียงใหม่ ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณเจอว่าอุณหภูมิมันขึ้นสูงนิดนึงตอนขึ้นเขา ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อาจจะขึ้นอยู่ในเรทประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า องศา ผมว่ายังใช้งานได้ไม่ได้มีอะไร นะฮะ นี่ เก้าสิบ จะดูซิจะลงไหม จอดนิ่งๆอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็วันนี้อากาศร้อนอ่ะ เก้าสิบ แปดสิบเก้า ก็โอเคละเอาเป็นว่าตอนนี้อุณหภูมิคือปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบต่อ มาดูกันซิจุดระเบิด อ่า มีหกเหมือนเดิมนะฮะ ไป วันนี้เราก็ดูกันหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันแล้วกัน ผมพยายามจะทำคอนเทนต์ให้มันมี แทรก อ่าไหมแปดสิบเก้า องศาละ ไปครับ อย่างนั้นเราไปทดทดสอบรถกันนะ โอเค ไป เต็มตัวครับ ถนนโล่งก็ซัดเลยนะฮะ รอนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตขยับรถรอ แหม่ รถมาใกล้ออกไปไม่ได้นะฮะ รอสักครู่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่อยากมานั่งเบรกแรงๆเนื้ออันตราย นะครับ แล้วก็เขาขับกลางถนนด้วย มอเตอร์ไซค์ นะครับ ช้ากว่าเรานะฮะ โอเค เต็มตัว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อ่า สับแล้วเหี่ยวเลยไหมครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ มีสะดุดด้วย อึ๊ก อ่า สาม สอง เช็ค ได้ร้อยสามแปดโดยประมาณไม่เกินนี้ ตกไปเยอะพอสมควรนะครับ ควรจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะฮะ มาด้าสามเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนอะ อ่า เดี๋ยวผมมอนิเตอร์ค่าน้ำมันนิดนึง ขออนุญาตเปลี่ยน หน้าจอนิดนึงนะฮะ ดูเป็น พี เอส ไอ แล้วกัน จะถนัดกว่า นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ คลิกดาวปั้ง สองพันเก้า สองพันแปดร้อยห้า โอเคครับน้ำมันปกติฮะน้ำมันไม่มีอะไร ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการจุดระเบิดมากกว่า นะครับที่ อากาศน่าจะเผาไหม้ไม่ดีแล้วก็มีอาการคันนี้พวงมาลัยกินข้างค่อนข้างเยอะนะ รอจังหวะนิดนึงนะฮะ วันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่รถจะวิ่งกันเยอะกว่าปกติในเส้นนี้แล้วก็เราอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่า เป็นวันที่ค่อนข้างจะคนไปนู่นไปนี่มานี่กันเยอะนะครับพูดง่ายว่าการจราจรมันจะเยอะกว่าปกติ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะ เนี่ยสะดุดนี่กดไปไม่มีแรงเลยเนี่ยจุ่มลงไปจนติดแล้วเนี่ย แล้วรถค่อยๆขึ้นขึ้นพืดพืดพืดขึ้นไป เนี่ยครับแล้วสับไปเสียงก็ค่อยๆนะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์และการหนึ่ง ในการ ล้างท่อร่วมเนี่ย นะครับว่าเอ๊ะต้องล้างเมื่อไหร่คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแล้ว นี่แหละครับแรงมันตกไปเยอะนะครับ นะก็พิจารณาล้างแนะนำที่ร้านเนี่ยก็แจ้งเลยว่าเบนซิน Skyactiv เนี่ย เจ็ดแปดหมื่นกิโลเมตรนะครับล้างได้แล้วหรือใครที่ ขับรถติดมากๆแล้วรู้สึกว่า แหมแรงมันหายไปเยอะมันมีอาการเดินสั่นๆไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหัวเทียนก็เปลี่ยนแล้วก็ยังรู้สึกไม่ smooth พอแรงยังไม่ถึงใจพอ รู้สึกมันผิดปกติก็เอามาล้างระบบอย่างที่เราแจ้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมินะฮะ ว่าเวลาเราขับใช้งานเนี่ยอุณหภูมิหม้อน้ำควรจะเป็นเท่าไหร่คลิปนี้น่าจะได้คำตอบ อย่างที่เราทราบนะครับถ้าเราปิดแอร์อุณหภูมิน้ำจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยได้อย่าง ง่ายๆแต่เขาก็จะไม่เกินนั้นเด็ดขาด แล้วก็พัดลมก็จะเป่าให้ทำงานแล้วก็ดึงลงมาเหลือประมาณเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกประมาณนี้แหละนะครับแล้วเขาก็จะวนกลับไปใหม่ที่ร้อยวนเป็นลูปอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเกิดคุณเปิดแอร์มันจะไม่ถึง นะครับเนี่ยเปิดแอร์วิ่งตอนนี้อ่ะผมขออนุญาตกลับข้อมูลนิดนึงเนี่ยแปดสิบแปดเห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่า ในวันที่อากาศร้อนหน่อยอาจจะแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบประมาณนี้เลยเป็นเรื่องธรรมชาติของเขา ถ้าขึ้นเขา นะครับเปิดแอร์อุณหภูมิอาจจะขึ้นมากกว่าเก้าสิบสอง เก้าสิบสามขึ้นไปก็ เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกตินะครับผมให้ข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันเนอะสำหรับใครที่สนใจ การล้างระบบแบบนี้ก็สอบถามมันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สอง สาม นะครับ ในเวลาทำการเท่านั้นนะฮะขอเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มแล้วกันไม่เกินนี้นะครับ inbox พิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับถ้าสะดวกเดี๋ยวแอดมินจะรีบตอบให้ นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย